สวัสดีครับผม จากร้าน BK การเกษตรนะครับ เก่าญี่ปุ่น วันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับ เป็นรถ เขาเรียกอะไรนะรถเอวอ่อนอเนกประสงค์ ชนิดที่มันเป็นหัวเครื่อง ดีเซลเป็นระบบหม้อน้ำนะครับ ติดเป็นเครื่องต้นกำลังนะฮะขับเคลื่อนด้วยสายพาน แล้วก็มีชุดเกียร์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวรถรุ่นนี้นะครับ แล้วก็คันนี้ก็จะเป็นระบบดัมนะครับดัมได้ประมาณ500ถึง600 โลนะฮะแต่ดูนะครับรถทุกคันนะครับ จะบรรทุกได้ประมาณสัก1 ตัน เพราะว่ารุ่นนี้รถทุกรุ่นนะครับจะมีแหนบ กัน มีแหนบ5 เส้น ถ้าเราบรรทุกประมาณ 500-600 โลก็แหนบมันก็จะยุบไปเรื่อยไปเรื่อยแต่ถ้ามันหนักมาก ยางแท่นตรงนี้นะครับ มันก็จะไปทับไปรองตรงตัวล็อกแหลกพอดีนะครับ ตัวนี้นะฮะ แล้วก็พื้นตรงนี้เราเก็บให้ใหม่นะครับ ก็กระบะก็เปิดได้3ด้านนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับคือรถเก่าญี่ปุ่นนะครับ ตามสภาพนะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้ใหม่ได้สวยนะครับ ต้องไปซื้อมือหนึ่งนะครับผมเราก็ทำการตรวจเช็คคือให้ระบบมันใช้งานได้ แล้วก็เก็บโดยประมาณนะครับ ไม่ได้เอานิ้งมากนะครับ คันนี้ครับมีอะไรบ้างครับ เอาระบบหัวก่อนนะครับพวงมาลัยเป็นเลี้ยวแบบเอวอ่อนนะครับเลี้ยวง่าย แต่กรณีถ้าเกิดเราใส่ diff lock นะครับ มันก็จะเลี้ยวไม่ไปเพราะว่าล้อมันขับคู่รถแบบนี้ดีตรงไหนครับหนึ่ง ลุยนาลุยแฉะ ขึ้นเขาขึ้นที่สูง เพราะว่าการทดเกียร์มาเยอะนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องมิตซูนะครับ D800 เป็นเครื่อง รุ่นใหม่นะครับ หัวฉีด direct นะครับ แรงนะครับ ถ้าเทียบกันระหว่างมิตซูยันมาคูบูต้านะครับ แรงเท่ากันมิตซูแรงนะครับ แต่แค่ว่ามันไม่ใช่แบรนด์ตลาดนะครับ เป็นเครื่อง8แรงนะครับ direct สตาร์ทกุญแจ แล้วก็ถ้าเกิดเรานั่งฝั่งขวามือจะเป็นระบบ dump ซ้ายมือเป็นแบต สายพาน2เส้น แล้วตัวนี้ก็เป็นสายพานปั่นปั๊มเกียร์นะครับ มี low มี high 3เกียร์ low 1 2 3 high 1 2 3ก็6เกียร์เดินหน้า2เกียร์ถอยนะ นี่นะครับ ฝั่งนี้ เท้าซ้ายเป็นระบบเหยียบลูกเตะให้จาก เหยียบคลัตช์ให้จากเราจะได้เปลี่ยนเกียร์ได้ แล้วก็ขวาเป็นเบรกเท้าเป็นระบบดัมเบรกเหมือนรถยนต์นะครับ แล้วก็มีคันเร่งเท้าคันเร่งมือกุญแจอยู่นี่นะครับแต่ไฟแล้วก็ระบบเกียร์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ระบบขับ2อยู่ตรงนี้ขับ4กดมาข้างหลัง diff lock เราก็ดึงนะครับ ง่ายๆนะครับ ตัวนี้เป็นล็อกเบรกมือฝั่งนี้เป็นล็อกดัมลองดูนะครับ เหยียบสตาร์ทนะครับเร่งนิดนึง เกียร์นะครับ เครื่องแรงนะครับไม่ห่วงดูครับ ฟังเสียงครับ ถ้าใช้โล กระบะนะครับจะกว้างอยู่ประมาณเมตร ประมาณเมตร 20ยาวประมาณเมตร80กระบะก็เปิดซ้ายขวาได้ครับอันนี้เราสามารถต่อแผงข้างบรรทุกของเบาได้นะครับ ลืมนะครับโอเคครับ ฟังเสียงนะครับเครื่องแน่นครับ ใช้ไปนะครับไม่พังนะครับเครื่องครับอย่าน้ำแห้ง อย่าน้ำมันเครื่องแห้งพอครับ นี่เราไล่เกียร์ low ก่อนครับ อันนี้ใช้ขับ2 low 1 low 2ครับ low 3ถอย low นี่ ถอย high ถอย high นะครับ นี่ไล่เกียร์ high นะครับ high 1 high 2 high 3นี่ติดนะครับขับ2ติดแล้วนะครับ ไปไม่ได้นะครับ ติด มาดูตรงนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้มันจะลงร่องที่ไถนะครับเห็นว่าไปไม่ได้ครับเราลองขับ สี่ดูก่อนนะขึ้นไม่ขึ้นนะครับ ขับสี่ก็ขึ้นครับไม่ต้องใช้ ลุยได้หมดนะครับ ปั๊มได้นะครับคันนี้ ขึ้นพนางสูงนะครับ สบายนะครับ สายลุยนะครับ ลองใช้ขับสองดูครับ ขับสองจะไม่ค่อยไปครับ ขับสองเนี่ย ไปได้ครับแต่มันไปไม่ถนัด ครับเองครับ รถตรงนี้ไปได้หมดนะครับ ลองขึ้นตรงนี้ดูนะ ขับสองก่อน เดี๋ยวครับผม นะไปไม่ได้นะโอเคเต็ม สี่ สบายครับ ชิวๆทีนี้มันสูงมากนะครับมันจะติดท้องนะถ้ามันไปได้นะครับ นะตรงนี้ติดท้อง ติดท้องครับล็อกก่อน ได้ไหม รถแบบนี้คือถ้ามันติดท้องไปได้ ครับโอ้ได้ครับดูข้างล่างดูครับ สบายสบายครับ นี่เราต้องตะแคงหน่อยนะครับจะได้ไม่ต้องติดล้อ โอเคยังไงถ้าสนใจไงก็โทรติดต่อได้นะครับที่ 02 เอ้ย 0922565474 นะครับผมร้านอยู่ที่ราชบุรีนะครับผมมีอะไร สินค้าเกษตร แปลกๆสวยๆนะครับ ที่ไม่เหมือนชาวบ้านนะครับติดต่อเราได้นะครับผมสวัสดีครับ ไป